สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ผมคัดอาอ้องอ่ะแต่ อ้องไอปีน เอ้าทำไมไม่ออกมาสักทีล่ะ ไปไปดูออกเชิงเครื่องเสียมเช็คเครื่องอ่างที อ่ามักสเตอร์อ่างอ๋อ นี่นี่นี่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเฮ้ยมองหน่อยหน่อยดิโอ้หล่อมากเลย วันนี้จะเป็นวันที่หล่อที่สุดแล้ว
อารมณ์เสีย
ไอเนี่ยเมาเมาแอเลยเมื่อคืนเนี่ย
เราไปขาย
ได้ข่าว
ลูกสตอรี่เหรอไปขาย
ทำตัวทำตัวทำตัวดีๆหน่อยสิ
ดีอยู่แล้ว
เออดีอยู่แล้ว
ก็เป็นหยังก็ดีเนาะเมืองมากินหัวเป็นหย
อ่ะอยากเว้ย
โอ้ย เหงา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 
อยากกินตุ้น
มา
เราเธอเจี๊ยบ
ไอ้ผู้บ่าวกินแมว อ้าว กูยิ่งปวดท้องอยู่อย่าเฮ็ด อย่าหาทำ
นี่นะ
เห็นไหมครับวันนี้คนเริ่มเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า
กระเทยเป็นชายบน
มักกระเทย
คือหมาถ่ายคนอื่นอ่ะมึงดูมึงบอกถ่าย
ถ่าย
นี่ก็ถ่ายอยู่นี่ไงเนี่ย
อ๋อถ่าย
มันมันต้องถ่ายอย่างนี้ มันก็เห็นหมด
จะได้ถ่ายหมดกระทุกเอาหมดด้วยเยอะ มากาท่าทุกบอกดู
ไอ้หัวลงเฟซ
เออ
บนลงเฟซมันอยาก
แต่งงานวันไหนไม่แต่งมาแต่งงานวันที่ฝนตกแล้วก็วันหวยออกด้วยโอ้วุ่นวายมากเลยครับวันนี้
รักเธอ
โอ้บาริยอยอใส่ไก่
ได้นะ อยากเอาไปไกลเลย
มามาจับกะเอาไงไอ้ห่าวันนี้
ไอ้อะปีบัตตูน
โอ้เออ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 
บายบาย
โอ้โห
เอาเลยได้
โอเค ไปครับ ป้าดูอีไหนมันตะกือนะตาแหละ กราบตะกือนะ โอ้ยเมื่อยมือ ตีละตี พวกมึงถ่ายนี่เอาเอาไปลงไหนเนี่ยฮะ
ลงเฟซ
ถ่ายเสร็จแล้วก็หลบหลบทิ้งใช่ไหม
ไม่ใช่ ลงสตอรี่
สตอรี่เหรอ มันลงได้เหรอ สตอรี่ยาวขนาดนั้น
เราลงสตอรี่อ่ะ
ถ้าลง story ไม่ได้ก็ลงยูทูบ
เรียกร่างบางง่ายๆที่กระดาษว่าดับ
เออเนาะ
ลง Twitter สิ
ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่ต้องให้ตั้งไปอย่างบ่มือ
ลง Twitter ลง Twitter
ลงสตอรี่ดีกว่า
อ๋อลงเกลีย
มากุ้งมันติดเรื่องกี้ ด้วยกุ้งติดเรื่อง
พี่
แต่น้อยกุ้งเรื่องหามาเบลอหน้าบุกนะ โอ้ย ไม่ธรรมดา
ไปนี่เลยกูโกรธโห
ชอบกล้วยแค่ อยากเอาไปมอกลอยเยอะ อิโลสตอรี่เมาเพียว
มึงยังเมาอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้เมา หมดในดาบพ่อยเจียง จ้างกว่าไปตลอด
ปล่อยตลอดเอามือราบรอย
เอาไปกระทืบในป่าไป
อารมณ์เสียปี
อารมณ์เสีย เรื่องนี้มันสนุกอารมณ์เสีย
ลักษณะการยิบแอมเลยเด้อเลย
ป่ามุกก็พุกหน้าบ้านหม้อไอ้ก็มาโยนี่
ใช่มันยังไม่นะก็ได้
บ้านกระดาวบุหม้อ แต่กูว่า
พี่บินบ้าอีกอันนี้
ใช่เป็นบ้านเทียบชนะอยู่เยกเอียกเล็ดเปิดห้าตี เราเนี่ย กันเจ้า
มาตุยองเต็มเปิ้นหาให้ ดอกสะดาวคาดขัดดอกลายนี่
มาเข้าป่าเขาเรียกว่าหน้าขมันโอ้โห เอาว่าเต้ไปบอกขาดเนี่ย แต่ไปดูในบ้านสครับมา ติ้งเนี่ยนะอ่ะ
มอรถท่าพวก
กระเด็นใส่
ไอ้เมาตีอะไรเด็บแกง
เลยจับ
เออ นี่มาดู
เปล่าเบอร์เบ
เอาเราป่าจำกลางออกเดี๋ยว
เปล่าแกแกแก
จำกลางออกกันมาทราบว่าไทย
ไอ้ อ่ะเบ
เอาดูนึก
ไอ้พวกเอา
เกาหลีเกาหลี
เล่นมาเราก็คืนเรา
ว่า มาเที่ยวอะไร
ให้เราให้ลง
ได้ยาวกึกรู้นะ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าผู้ชายเยอะหรือเปล่านะบ้านเนี้ย
ผู้ชายกูเหยียดได้เว้ย เหยียดจุดมันเว้ย
หิวผู้ชายมากเลย
ราคาได้แต่กันเนี่ย มาบุตามาเมาเท่มาจุกดไล่มาเยอะโลกมันเยอะอยู่กดไล่ยาเอง มาบุตา
โอ้ยมือกูเมื่อยแล้ว
ทานมามาบุตาเล็บเอาไอ้บุกดไล่มา โคตรดังวะสองสอง อ่ะไม่ยอมล่างกดไล่
เดี๋ยวลา
แรงอ้างคุณไม่ยากที่ไหน แต่ไม่เลือกบอเอานี่โอ้ยไม่ยากละ
เฮ้ยพวกมือจุกดไล่เดี๋ยวปี
ก็ยินดาเดี๋ยวปี
ไอ้จุกดไล่มานะไม่เรียกเลย เอาเลย
ปาโฮมปาโฮมปาโฮม กันเนี่ยอย่าโฮม กันเนี่ยอย่าโฮม เอ้ยสินเอ้ยสิน ใช่พระมานี่
ตอนเลยมา เฮ้ยลาลาลา
เอ้ยชนะแม่เด้ อะไรวะ
อะไรวะเขา
เอ้ยกูจะปิดหูก่อนแป๊บนึงเอ้ย เอ้ย เอ้ยยิงเลยค่ะยิงเลยค่ะเอ้ย เร็วๆค่ะ เอ้ย ยิงยังยิงยัง ยังเหรอ โอ้ย ไอ้กูก็รอรอเขายิง เฮ้ยไปดูก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม มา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 ตรงไหนอะไปรอตรงไหนอะ ไม่รู้เหรอ ไม่มี ตรงนี้ก็ได้เนี่ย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  อะ อะไร มาซ่อนตรงนี้มาซ่อนตรงนี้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 ไป
เอา ไล่เอาเลย
อ่าไม่ใช่เหรอ รอตรงไหนรอข้างนอกรอข้างนอกแล้วกัน งั้นเนาะไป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 
ไอ้ไอ้ไอ้
อันนี้เป็นเป็นประตูประตูเขาไปไปไปฝั่งนู้น เออ โอเค คนเยอะมากโอ้มึงแต่งตัวอะไรเท่มากเลยอ่ะ
เท่เท่เท่
เท่สุดๆเลยอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
มืดจังวะในนี้ มองไม่เห็นเลย
Đâu sẽ ra cái tầng lụt na đó.
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่
เรื่องยากเขาหัก
เก้านาที มึงถ่ายกูทำไมเนี่ย
เปล่าถ่ายแม่อลูดเอา
เดี๋ยวความหล่อกูลดลง
จากเครื่องนึงก็พอ
เอาเรื่องเหรอ
ฮะ
ลูกหมา เด้ามันมาเตียง
เรากูคืนนี่จอกนี่กระบี่เอียกไง
นา
เอา
โทรศัพท์กากไง
เนี่ยมาเนี่ยสลิปมากูสลิปเรา ชูกูสลิปเรา ยาฆ่ากูด่วนมากครับ
ฮัลโหลเสียวมากเนี่ยเดินไหม
นี่
thì câuนี่มึง
อะไรสลิปเรานับ
นั่นไง
เงี้ยแยกเนาะ
บุหรี่มันกลายเป็นบุหรี่เราแล้ว อ้อย
อะไรวะ
ยิงก๊อกสองก็ไม่บอกเฮ้ยเขาตกใจหมดเลยอ่ะแต่เอง
เราทำซ่าได้มาดิ อะไรไม่เจ้า
บาง
มาจีบเราแล้ว
มึงก็ไปถ่ายดิ เอาเอาเชิญครับเชิญครับ จะเอาอะไรครับ อ๋อเอาตรงนี้ ปิดไป เฮ้ย
ก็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 
กูเมื่อยแล้วเนี่ย ไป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 เชิญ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 
ว่ามาเบิ้ลเต้นว่ามันเราเลย
โอ้เจ้าสาว โอเค มาบอกเรา เอ้ยขอขอทางหน่อย จะถ่าย
น่านู ใช่โอ้โนนาจังกะ
อ่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังอย่าบังกูอย่าบังกู
สัพพะเจยมังกลาอองเจยสิเจยามสาออกวานาโมเฮือง
เอากล้องเอากล้องหนีเอากล้องหนี
อองถึงลูกหลายป่านอองถึงหลานหลายจากอองหมอนักอองหลงตาอองพระเปคุณสูงมานักอองเทเปเทวตาเจอ อองเปจันมาลอไป อองนังลงมานวมเก่าอองนังยะขะอุภายเท่าความตา อองนัง จังก่อนนะไปนาอองนังก่อใจสาจมกำ
ห้องติ๊กห้องนี้ แสนเมียม ไปเครื่องแสนเมียม
เอาอองนังยิงเวสรัมจอมห่างอองผู้หมอจังก่อนอายออง นังยิงพายเขียวก่อนออง นัง หายองเสแปดเสตังอองกำลุมกำเผาลุมแปดลุมกวางอองกูหลองเสียนตังอองหงหางปานา อองสกามือเฮือง
Ya ya ke a ke a.
อองเพียวถึงจูนาอองปีพีสาวหากยำมาจากสามสิบปลายสอง เอาอองปีตำสิบเปิงอองเสือเฮินตังสุขอองนัง
เฮ้ยวัยรุ่นครับ
อองปีหาหาปาเพิ่งรันสุยาเลยมาอยู่จับคิงอองปีอนาเก่าสิบปลายหกอองหยา
เจ้าสาวแล้วนะครับผม
เจ้าสาวเจ้าบ่าวครับ
อ่าให้พ่อกับแม่มัดนะครับผม ส่วน
บาดก้อยกว่าเนี่ยเอาผมแล้วบอกไข่
<laughs> รำรับเท่าเฮาจากมึง
มอบ
เท่าเฮามึงเออ โอ้โห
ยก
อ่า
เมื่อนั้นก็บอกว่า หลานออกมังลา เปียเปิง อ่าบ้านคัดสั่งหนังนะเฮ้ยใส่ซึ่งบาซียังครบเจ็บกับเขาไข่ของใหม่ของหนาวแต่สิ่งยังครบคนหันที่หันของว่าห้าจะได้ก็มีเสียอ่อนตอนที่เก่าของเขาต้องเก่าอยู่ที่ทางหลังก็เยี่ยมศึกษา อาหน้าเพียงตังยันตังยันเทียบเพียงปีไหลตังมาอย่าปีนี้ตังห้ามมีเสียงเตือน
Pak ida nak kuat tenda una dai. Pak ida.
อายุยืนยาว
หมดป้าเต็มเด้อเดี๋ยวอยู่กล้วยบลัก <laughs> โอเค ใส่เงินแล้วนะครับ
คอยช่วยยกขาเดียวเยอะนะครับ
Đi là cái
มันหลบกินเรา
đô đẹp mày mà
อายุทราบไหม
đô đẹp.
ก็เจ็บกับเขาไข่เขาใหม่ของหนาว
โอ้ยอย่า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  อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อันนี้คุณแม่นะครับผม
อันนี้คุณแม่นะครับผมอันนี้คุณพ่อครับผม
คุณแม่กับคุณพ่อนะครับผม ฝั่งเจ้าสาวนะครับผม
เนี่ยมัดมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับผม
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรของบ้า อันนี้คุณแม่ครับผม
อ่า มัดมือให้ลูกเขยนะครับผมเอาละบายดิ
มัดมือเจ้าบ่าวครับผม อันนี้คุณพ่อครับผม
อ่า
มัดมือเจ้าสาวครับผม อันนี้คุณอ้าครับผม
อันนี้คุณน้าครับผม
อันนี้คุณน้าครับผม
อย่างนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอวเอวเอว เดี๋ยวตีดูป่าได้ฟังได้อ่ะ ผมเวียนโต๊ะแดกกันได้อยู่ซื้อมาดูป่า
อันนี้คุณแม่ครับผม มัดมือเจ้าสาวครับ
อันนี้ก็เป็นญาติๆนะครับผม
งานเหรอเอ้าจะถ่ายท่องทำไมวะ
ไม่เหมือนมึงเว้ย เป็นท้องใหญ่อะอยากถ่าย
ไหน
À mà mà giỏi tờนะ
มาติงบองเกิดเหรอ
ก่อยก็ได้
มาจ่อยเตอร์กุกมาตินเบา นี่มาตินเบามาจ่อย
ครับผมมัดมือเจ้าสาว
มัดมือเจ้าสาวอะ <laughs> อะไร
อะไรกูวะ
นี่ไม่กุก
เยี่ยงกูวะ
cái nào đó là tôi bảo mày à
เออ
Mà mà tình bảo vệ. นี่
ไปเลยไปเลย
ยังยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปคู่ไง
ถ่ายรูปคู่กันเนาะ
เออ ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลย แบบยืนอ่ะ
เออ กดวิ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 
จกมึงจกจก
กดวิกดวิ
จกไอ้ปอพวก ไม่รอกันบ้างเลยอ่ะ ตัวเธอ
ไอ้พ่อแห่ดิเนี่ยบะเราต้องไปอาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำทำไม
ไปไปเล่นไปเตะ
กูขี้เกียจอาบน้ำ
ไปเล่นนะไปเล่น เจ๊
แม่มั่งนะแม่แต่แม่
มีดิ
เคยมาไม่หับเลยอ่ะนัง
เท่าไหร่ก็ได้
เอ้าเจ้าบ่าวไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นปะ
ต้อง
ทุย
ทุกอย่างอ่ะ
เอ้าไปย่อเตะเย่ เตะเย่เรามาหา ฮัลโหล
เย่ขาดมันดุไร
อยู่ปังหม้อกันดิมปลาย
เอออย่าเสือก
แต่ไม่ย่ออ่ะเขาดูนะว่าไอ้ฮัท
ทางบ้านกูอะอย่าเสือก
นี่นี่นี่ก็ยมไก่ยมเปิดขัด
ไอ้เหี้ยแม่งดูกูแก่เหรอ
ไอ้ก้อยผัดสนับ
นี่นี่ได้ไปข้าวนี่ก็โยมไอ้ก้าซาเอ้ยเกยเกยเอามือได้ข้างร้านเบ็ด ร้านเบ็ด
ออกจะหล่อขนาดนี้
ยิ้มให้เขาดูด้วย
เออ
ยยยยยอีกอีก ฝันก็ เยอะเค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยปิวจุด
เดี๋ยวอ่ะกระดิ่งอ่ะเนี่ย
จากปีเนาะไปหยอกเราตักปีนักแต่เราเมียว
นู้นกว่าเบียกเลย คนที่รอดูครับผม
นี่เอาเขาอ่ะนี่ลูกสาวเขาอ่ะ อันเนี้ยลูกพ่อใหญ่มันอ่ะ อันนี้ลูกกระเทยครับนี่ ลูกกระเทยครับนั่นไงนั่น
ใช่เหรอ
หมอครับ อันนี้ลูกพ่อใหญ่ฮัลโหล เนี่ยลูกสาว โอเคจบเลย
โย่ลำ
เอาโลกค่าขี้ยง
ปัดท่ากันยงเลย
คนถ่ายเที่ยวนี่เฟซบุ๊ก มันลูกเฟซมึงดัง เฟซบุ๊กมึงตลอด
โอเคเสียง
โอเค
โอเคโอเค อันจะบุญยอมแล้วอันแรก เอาไปถ่าย อันทางพิจารณาอันกูกำดึกเนี่ย
มาต่อมาแล้วกูกินยาวนี่
เมื่อกี้
เมื่อยแล้วเว้ย
โอเคไม่มันเห็น
เออก็จิ้วเอาไอ้แบบแบบ
เขาจะยิงปืนนะครับผม ไม่แบลกล้องมา
เวลามันไม่แปลกครับ
เอาตะแค่เอาตะแค่
โอ้ใช่เอาอ่ะ อ้าวเกียร์
เออลูกละเอียด
ปอบมัก นี่มักเกพอเดาจับ
นี่เดี๋ยวเงาดอกตากไม่เต่า
นี่ยอ ตรงนี้เป็นนักเกพอเดาไอ้ห้อยหน้าตรงแม่ก็ลุกก่อน
เอาตรงนี้ใช่นะ
นี่
กระซ่าเราสลึบกระซับไหม
ไม่อยากให้ลึกฮัลโหล
เอานี่
มาฟลิกเอา
แค่นี้ ยัวได้ได้ดังเราหน้าได้ก็บ้ามาติด
ไอ้ไล่กันมาเล่นได้ตีตี
อืม
ถามเลยโอ้ยไปขึ้น
น้องเรียก ทำไมกัน